พี่น้องประชาชนที่อยู่กับท่านกินนอนอยู่กับกำนันผู้ใหญ่บ้านหลายคนติดคุก ผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดนะครับจะมีรายการกรอกทั้งหมดใช่ไหมเราบอกไปแล้วไปดูแลกระจายข่าวตรงนี้ให้ด้วยครับผมอยากเห็นประชาชนที่เดินเข้ามาขอวันนี้ผมเป็นอยู่ วันที่8 ธันวาที่ยังอยู่กับพวกท่านนะฮะ ผู้ถามว่าชาวบ้านไม่ติดคุกกับบุญแล้วนะครับ ผมบอกไปนู่นแล้วครับวันนี้แก้กฎหมายไปถึงนู่นแล้วนี่นานี้กระทำกันสูงมากในต่างประเทศนะครับวันนี้ไทยจะ 70,000 กว่าหมู่บ้านที่ท่านมีอยู่ คนพวกนี้จากไหนจากโรงพยาบาลผมไม่รู้จะไปหาเรียกร้องจากใคร นี่คือความรู้สึกของชาวบ้านจริงนะครับ ท่านกรุณานะครับลูกบ้านของท่านทุกคนว่า สิทธิอันนี้เขาควรจะได้รับในเรื่องนี้ อีกเรื่องนะครับ เรากำลังปรับโครงสร้างของกฎหมายหลายเรื่องแพ่งและอาญา นะครับการฟ้องไม่ฟ้องอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับสมัยนี้เราเห็นว่า วันนี้กฎหมายเราเนี่ยผมจะเริ่มจากคุมประพฤตินะครับแล้วก็จะทดสอบ ท่านนงละ
มาตรการอื่นแทนโทษจำ
ครับมันควรจะเกิดขึ้นได้แล้วนะครับ แต่ถามว่าการดำเนินการนี้คุมประพฤติ จะต้องกระบวนการยุติธรรมนะครับทุกวันนี้นะครับบ้านเป็นลูกน้องของกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งนั้นแหละครับทุกคนหมายรู้การปรับโครงสร้างการลงโทษออกมาแล้วเนี่ยคนมหาไทยคนของมหาไทยทั้งสิ้นที่มารับผลกระทบเราบอกไปแล้วไปดูแลกระจายข่าวตรงนี้ให้ด้วยครับผมอยากเห็นผู้ใหญ่บ้านผมอยากได้กำนันผู้ใหญ่บ้านมาเป็นเจ้าที่คุมประพฤติเพราะเขา ที่จะให้ความคิดเห็นต่อศาลยุติธรรมและท้ายสุดศาลนี้จะนำไปสู่กระบวนการนี้ครับ ผมบอกไปนู่นแล้วครับวันนี้แก้กฎหมายไปถึงนู่นแล้ว ถ้าเขาลังกันเป็นปัญหามันก็เพิ่มปัญหา2 เท่า